เป็นที่ถกเถียงกันนะครับว่าใบบนนะครับแพงกว่าใบล่างหรือใบล่างนะครับแพงกว่าใบบนนะครับแบงค์นี้เขาเรียกว่าแบงค์ร้อยสยามรัฐนะครับเป็นแบงค์นะครับลายโบราณนะครับเป็นแบงค์ลายโบราณนะครับใบหนึ่งนะครับตีแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับใบละนะครับ250 บาทนะครับใบละนะครับ250 บาทนะครับเพื่อนๆอยากได้นะครับเป็นยังไงใช่ไหมครับเฉลยก่อนนะครับขั้นที่หนึ่งมันเป็นใบเดียวกันนะเพื่อนๆเห็นไหมครับด้านหลังใบโบราณนะครับด้านหน้าลายสมัยใหม่นะครับเป็นเงินแท้ๆตามกฎหมายสามารถเอาไปจ่ายตลาดได้นะครับเพื่อนๆเป็นแบงค์เดียวกันครับสรุปเป็นแบงค์เดียวกันราคาใบละ250 บาทนะครับ ยากนะครับที่จะใครจะมีกันนะครับไม่ได้มีกันทุกๆคนนะครับเพราะว่าเขาประกาศให้ไปแลกเราก็ลืมไปแลกกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับแบงค์ร้อยสยามรัฐนี่ครับหายากมากๆนะครับใบละนะครับ250 บาทวิธีการสั่งนะครับพิมพ์มาใต้คลิปเลยนะครับ B นะครับ100นะครับวาระนะครับร9ร5นะครับแบบนี้เลยครับ B 100 V 95ครับสามารถสั่งกันได้ตามนี้เลยนะครับหรือนะครับขยันโทรมาที่093นะครับ601นะครับ เท่านี้เองก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วครับใบละ250ครับ